สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวตอนเช้าแมนยูประจำวันที่ 19 เดือน 12 ปี 2568 ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 458 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนตี 4นี่ก็กลับมาลงคลิปตอนเช้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมปรับเวลานอนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็ลุยกันยาวๆ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับ สำหรับเครื่อง KAÏ Trimmer ด้วยนวัตกรรม SAFETECH โกนขนไปแล้วไม่คันไม่เป็นตอสะอาดมั่นใจกันน้ำแบบ 100%แล้วก็ฝาก KAÏ Cleanser ด้วยนะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING มี 2 สูตร สูตรเย็นและก็สูตรอุ่นช่วยระงับกลิ่นและดูแลผิวน้องชายนุ่มชุ่มชื้น 72 ชั่วโมงนะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ KAÏ GROOMING แล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับซูซูกิมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม รับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา SuzukiFronxMaintenancePackage นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้น พร้อมรับดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.99%สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือไปที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับซูซูกิ ในช่วงต้นคลิปแบบนี้นะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับมุมมองความเห็นของรอยคีน กัปตันแมนยูไนเต็ดตำนานกูรูผีพันดุ ซึ่งแสดงมุมมองทัศนะเกี่ยวกับเคสกรณีของคอบบี้เมนูนะครับ เรื่องราวดราม่าที่ไม่ได้ลงสนามแล้วก็ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา จากมุมมองของรอยคีนน่ะมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไร รอยคีนกล่าวว่าเขาคอบบี้เมนูอายุเท่าไหร่ 20 ปี 20 ปีเอง มันผิดอะไรตรงไหนกับการที่ต้องอดทนแล้วก็เรียนรู้ในอาชีพของตัวเองล่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ค่อยได้รับโอกาส แต่เราทุกคนก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้กันมาแล้วทั้งนั้น บางครั้งผู้จัดการทีมของคุณอาจจะยังไม่เชื่อมั่น นั่นก็เป็นหน้าที่ที่คุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาน่ะคิดผิด เพราะในทุกๆวันมันคือโอกาสในการที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง ถึงพี่ชายของคอบบี้เมนูน่ะเหรอ เราไม่ควรที่จะไปให้ค่าหรือว่าไปเสียเวลากับเรื่องราวพันนี้หรอกนะ บางครั้งรอบๆตัวคุณเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยพวกงี่เง่า โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยแหละ สำหรับเมนู ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแค่เกมที่พบกับกิมสบี้ และมันยังไงล่ะ บางครั้งนั่นอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่คุณมี และคุณก็ต้องไขว่คว้ามันเอาไว้ให้ได้ ทุกคนเล่นแย่กันหมดเลยในค่ำคืนนั้น ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องทำให้แน่ใจว่าตัวเองอะเล่นได้ดี เพราะมันง่ายนะที่จะต้องลงเล่นให้โดดเด่นเมื่ออยู่ในสภาวะที่ทีมอะเล่นกันแย่หมด คุณต้องคว้าโอกาสไว้ให้ได้ บางครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความท้าทายมันอยู่ตรงหน้าคุณเสมอนะ ชีวิตของนักฟุตบอลคือการพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขาน่ะคิดผิดบรูโน่ ฟ r นันเดสอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหลังจบฤดูกาลนี้ บางทีคุณอาจต้องรอจังหวะของคุณไปก่อน ผมน่ะไม่มีปัญหานะกับการที่นักเตะจะย้ายทีมออกไปในรูปแบบของการยืมตัว มันอาจจะเป็นผลดีกับทุกๆฝ่าย แต่ในฐานะนักเตะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ก็คือการได้เล่นที่นี่ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการพยายามสอดแทรกเข้าไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ แม้ว่าผู้จัดการทีมจะบอกว่าคุณไม่มีทางที่จะแซงหน้าบรูโน่หรือกาเซมิโร่ได้ นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่น่าท้าทายมากๆ คุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาเนี่ยคิดผิด อันนี้เป็นมุมมองของรอยคีนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลจากเบนจาคอบนะครับ อธิบายเกี่ยวกับดราม่าที่พี่ชายของเมนูใส่เสื้อยืดนะปลดปล่อยคอบบี้เมนู <laughs> เบนจาคอบได้บอกว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะคอบบี้เมนูคุยโดยตรงกับพี่ของเขา และตัวของเมนูเองอ่ะก็รู้เรื่องเสื้อยืดตัวนั้นดีนะ รวมถึงสนับสนุนข้อความนั้นด้วย ทีนี้มาต่อนะครับท่านผู้ชมมากันที่แบรนด์เอมเบโมซึ่งเป็น1ใน 3 นักเตะ ที่เตรียมตัวจะลงทำศึกแอฟคอนนะครับแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ซึ่งสถานการณ์ทีมชาติของเอมเบโมเนี่ยมันจะดูวุ่นวายกว่า ทีมชาติโมร็อกโกของมาซาอุยแล้วก็ไอวอรี่โคสต์ของอามาเตียโลเพราะแคเมรูนอย่างที่ทราบกันว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังคงมีดราม่าการเมืองภายในอย่างไรก็ตามมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอเบโมเนี่ย เตรียมที่จะเป็นกัปตันทีมโอ้โหแล้วก็คุยกันในช่องว่า มึงก็จะมาเพิ่มความกดดันให้เอเบโมมากขึ้นไปอีก ล่าสุดนะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะ แบรนด์เอมเบโมปฏิเสธการรับตำแหน่งกัปตันทีมชาติแคเมรูนนะครับ ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุผลนะครับคือเอมเบโมต้องการจะโฟกัสผลงานของตัวเองมากกว่า ที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบในการสวมปลอกแขนกัปตันทีม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการเมืองภายในเนี่ย ในทีมชาติแคเมรูนคือมันรุนแรงมากๆมาลุ่มมาตุ้มกันหนักอย่างที่เราทราบกันดีเอเบโมก็ทราบดีนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะถูกลากไปเกี่ยวข้องด้วยนะแค่โฟกัสผลงานของตัวเองในสนามมันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะครับดังนั้น ข่าวล่าสุดนะครับเอเบโมปฏิเสธการเป็นกัปตันทีมชาติแคเมรูน แล้วก็จากการที่เจ้าตัวจะไม่อยู่กับแมนยูนะ ก็ทำให้ลักษณะการสวนกลับนะครับ บอลแนวลึกและต้องการแนวรุกที่จะพุ่งไปโจมตีหลังลายของคู่ต่อสู้ ซึ่งการเล่นแบบนี้เอมเบโมถือว่าโดดเด่นมากๆ แล้วก็เป็นอาวุธสำคัญนะครับในจังหวะการ transition ของแมนยูนะ พอหายไปตรงเนี้ย รูเบนอโมริมจะแก้ไขยังไงนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าถ้ามีบรันเอมเบโมอยู่ในสนามเนี่ยแมนยูจะสามารถกดลายกองหลังของคู่ต่อสู้ได้ ถ้าเกิด คู่ต่อสู้ต้องการที่จะยกระดับเกมขึ้นมา pressing หรือว่าเปิดหน้าแรกนะเอมเบโมถือว่า เป็นตัวค้ำข้างบนน่ะที่อันตรายมากๆในการที่จะคุกคามคู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้เอมเบโมจะไม่อยู่นะ มาทิอุสคุนย่ายังอยู่ คุนย่านะครับ2นัดล่าสุดทำไป1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ แล้วก็มีข้อมูลมาล่าสุดจาก StatManDave ว่า โดยมาทิอุสคุนย่านะครับติดอันดับ top 2% อยู่ใน 2% นะครับของกองหน้าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จากสถิติการลงสนามต่อ 90 นาที ในหมวดหมู่ stat ดังต่อไปนี้ 1 นะครับการสร้างโอกาสจากการยิง 4.70 จำนวนการยิงนะครับของคุนย่าอยู่ที่ 3.93 การจ่ายบอลแบบพาบอลขึ้นหน้า 3.83 การเลี้ยงบอลพาบอลขึ้นหน้า 3.03 เห็นไหมครับว่า สถิติ stat มันจะสอดคล้องกับเกมการเล่นที่เราเห็นนะครับ คุณย่าจะเป็นนักฟุตบอลลักษณะที่แตกต่างจากเอมเบโม ตรงที่คุณย่าจะ drop ลงมาต่ำเพื่อขอฟุตบอล แล้วก็พลิกม้วน turn พาบอลตะลุยขึ้นไปสร้างโอกาสให้เพื่อน ขยับจับจ่ายหรือว่าจะลากบอลเข้าไปจบสกอร์เอง เป็นนักเตะที่ชงเองกินเองได้ แล้วก็เล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีนะครับสำหรับมาทุสคุนย่าขอให้เจ้าตัวเนี่ยยกระดับในพื้นที่สุดท้าย คือคุนย่าเนี่ยสำคัญกับแนวรุกแมนยูมากนะครับ ไม่ว่าจะลงมาซ้อนแบ็ค ลงมาช่วยเติมพลังงานในแดนกลาง พยายาม pressing ไล่ฟุตบอล ช่วยเก็บบอลพาบอลขึ้นหน้า ในสัดส่วนเหล่านี้ เจ้าตัวถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แต่ปัญหาของคุณย่าคือ การทำผลลัพธ์ในพื้นที่สุดท้าย ประตูมันไม่ค่อยมาเลยครับท่านผู้ชม สถิติ stat ก็ตามนี้ทำไปได้แค่ 2 ประตูกับอีก1 assist ซึ่งถือว่ามันยังน้อยไปนะ จริงๆอ่ะถ้าให้ดีเนี่ยควรจะยิงได้สัก 4-5 ลูกแล้ว ซึ่งมันก็มีช่วงหนึ่งที่เจ็บใช่ไหมแล้วก็ ไปแม่นเสาแม่นคานอะไรแบบเนี้ยจังหวะจอ ผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามแม่งก็องลงอีก หรือว่าตัวเองวางเท้ายิงออกไปเองอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นนะครับ ก็ขอให้ยกระดับการเล่นทำผลลัพธ์ในพื้นที่สุดท้ายต้องขึ้นมาแบกสกอร์ให้ได้นะสำหรับคุณย่านะครับ เพราะว่าเอมเบโมไม่อยู่ อามัดก็ไม่อยู่ บูโน่ก็ไม่รู้ว่าจะแบกได้ขนาดไหน เพราะว่าตำแหน่งการเล่นปัจจุบันก็ยืน ลึก drop ต่ำลงไป มากกว่าสมัยที่เล่นเป็น playmaker เบอร์ 10 ใช่ไหมล่ะ ยังไงผมว่าอาโมริมน่าจะใช้บรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนั่นแหละ แล้วก็รวมถึงเชสโก้ด้วยนะสองคนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในการผลิตสกอร์นะแบกสกอร์ให้ได้ ทีนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับในสัดส่วนของการเสริมทัพนะครับ นี่ก็เข้าใกล้ช่วงตลาดมกราคมแล้วหน้าหนาว ตลาดแก้ขัดครับแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งนะ ซึ่งตำแหน่งที่แฟนบอลผมว่าทั้งโลกอ่ะเห็นพ้องต้องกันที่มีปัญหาคือตำแหน่งกองกลางแล้วก็วิงแบ็กพูดถึงกองกลางกันก่อนนะครับ มันก็มีรายชื่อที่ถูกจับมาโยงหลายคนมากๆนะครับ เป้าหมายหลักยังคงอยู่ที่คาร์ลอส บาเลบา อดัม วอร์ตัน และก็รวมถึงเอเลียส แอนเดอร์สัน เจ้าโกเมส อันเจโล สตินเลอร์ คอนเนอร์ กาลาเกอร์ ที่เป็นในลักษณะขอยืมตัวจากแอตมาดริด รายชื่อเหล่านี้เราจะค่อนข้างคุ้นหูกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ล่าสุดนะครับในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมา รูเบน เนเวสถือว่าเป็นนักเตะที่ถูกจับมาโยงกับแมนยู บ่อยแล้วเหมือนกันนะครับ มีข้อมูลจากคริสวีเลอร์นะสายข่าวโดยตรงของแมนยูอีกคนหนึ่งจากเดลี่เมล ให้ข้อมูลว่ารูเบนเนเวสนะครับกลายเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนสำหรับแมนยูไนเต็ด ในการพิจารณาลงตลาดเสริมความแข็งแกร่งช่วงมกราคมนี้ คือเนเวสอะความต้องการอะ เขาอยากจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มาเล่นให้กับอัลฮีลาวนะครับก็มาโกยตังเอาว่าง่ายอะ จนตอนนี้อายุ 28 ย่าง 29 แล้วต้องการที่จะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งและอัลฮีลาวตอนนี้ก็ยังไม่สามารถต่อสัญญากับเนเวสได้ เจ้าตัวนะครับ กำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ยังจับเนเวสต่อสัญญาไม่ได้ ก็ต้องปล่อยในช่วงมกราคมครับไม่งั้นก็เสียฟรีแล้วก็ตัวเนเวสต้องการกลับอังกฤษด้วยแต่ณตอนนี้ ยังไม่มีสัญญาณที่บ่งชี้ว่าปีศาจแดงสนใจหรือต้องการตัวเขาไหม ยังไม่มีนะครับตอนนี้ ตัวนักเตะถูกจับมาโยงเป็นข่าวเฉยๆ ในกรณีที่แมนยูไนเต็ดนะครับ จะเซ็นสัญญาเนเวสนะคริสวีเลอร์บอกว่าต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ20ล้านปอนด์ครับ อัลฮีลาวพร้อมปล่อยนะ20ล้านปอนด์ สำหรับรูเบนเนเวสผมว่าคงไม่ต้อง อธิบายสรรพคุณ <laughs> คุณสมบัติหรือโปรไฟล์แล้วมั้งทุกคนน่าจะ จำการเล่นของรูเบนเนเวสได้นี่เป็นอีกหนึ่งตำนานข่าวนะครับที่ถูกจับมาโยงกับแมนยูอย่างยาวนานผมเข้ามาทำงานนะครับในวงการกีฬา ฤดูกาล 2019 ถึง 20 นะหลังจากโควิดกลับมาตอนนั้นเนเวสก็แม่งเป็นข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะจนถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาผ่านไป ก็ยังมีข่าวกับแมนยูนะเหลือจะเชื่อ <laughs> คือเป็นกองกลางสายพลังงานอีกคนนึง ดุดันนะครับ aggressive แล้วก็มีทีเด็ดในการวางบอลแนวลึก วางบอลแบบข้ามลายอ่ะ จากซ้ายไปขวานะครับค่อนข้างแม่นมากแล้วก็เติมมายิงไกลได้ดีนี่เคยยิงใส่แมนยูด้วยนะรูเบนเนเวส นี่แหละครับ คือหนึ่งในโอกาสที่แมนยูสามารถประเมินได้ และนี่รายงานจากวีเลอร์ด้วยนะ น้ำหนักความน่าเชื่อถือก็เพิ่มขึ้นมามากกว่าแกมไบลี่ในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับมากันที่ Breaking News นะครับเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งนะครับสายตรงสโมสร ให้ข้อมูลว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าตัวอองตวนเซเมนโยในช่วงตลาดมกราคมหน้าหนาวนี้เลย แล้วก็หวังว่าความไม่แน่นอนนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งก็มีข่าวว่า เตรียมจะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ อนาคตของเป๊ปตอนนี้ไม่แน่นอนอ่ะแมนยูก็หวังว่าโอกาสตรงเนี้ย มันจะช่วยเสริมความแข็งแกร่ง ในโอกาสที่จะไปคว้าตัวเซเมนโยมา เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าซิตี้ก็มีข่าวโยงกับเซเมนโยด้วยโดยแมนยูไนเต็ดนะครับเคยต้องการเซ็นสัญญาเซเมนโยมากๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนี่เองแต่ก็ต้องล้มเลิกนะครับเพราะว่าค่าตัวเนี่ยมันสูงมากกว่า80ล้านปอนด์นะอันนี้เป็นข้อมูลจากดักเกอร์ณเวลานี้แมนยูไนเต็ดนะครับยังคงสนใจอยากได้ตัวดาวเตะทีมชาติกาน่ารายนี้ที่ไม่ต้องติดภารกิจไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟคอนเนื่องจาก กาน่าไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วก็จากการที่ตัวนักเตะนะครับต่อสัญญาใหม่กับบอร์นมัธ มีในเรื่องของเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้นะครับในสัญญาใหม่ที่ต่อไปอยู่ที่ตัวเลข65ล้านปอนด์นะซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เข้าสู่เดือนมกราคมเป็นต้นไป พอปีใหม่ปุ๊บ ค่าฉีกสัญญาพร้อมใช้งานในทันทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไอ้ค่าฉีกสัญญาอันใหม่เนี่ยมันลดค่าตัวจากที่บอร์นมัธเคยต้องการในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลงไปก็จาก 70-80 ตอนนี้มันเหลือแค่65ล้านปอนด์ถูกไหมครับ ก็คาดว่าแมนยูไนเต็ดจะดำเนินการยื่นข้อเสนอนะครับ เช่นเดียวกันกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็สนใจ และรวมไปถึงลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยลิเวอร์พูลยังคงจับตาดูอย่างใกล้ชิดสเปอร์เอง ก็เริ่มมีสัญญาณนะครับความจริงจังที่จะ ลงไปลุยดีลนี้ด้วยเพราะว่า ก็ต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งในเรื่องของแนวรุกนะ โดยการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซเมนโยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามได้ตัวเข้าไปนะ เจมส์ดักเกอร์ให้ข้อมูลว่าการย้ายทีมของเขาอ่ะมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวมกราคมมากกว่าจะเป็นช่วงท้าย ก็คือพอเข้าสู่ช่วงปีใหม่ปุ๊บอ่ะลุยกันเลยใส่กันให้ยับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า นักเตะจะมีจุยให้ใคร <laughs> เดี๋ยวมารอดูว่านักเตะจะมีจุยให้ใคร คือบอลมัดเนี่ย เขาก็ต้องการเวลาในการหาตัวแทนด้วยถ้าเกิดใครจำข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็ต้องพร้อมปล่อยเซเมนโยนั่นแหละในช่วงมกราแต่ก็ขอเวลาในการหาตัวแทนด้วยดังนั้นมันก็ make sense นะครับจากข้อมูลของดักเกอร์ว่าการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซเมนโยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นตลาดเพราะถ้าเกิดมันไปเกิดขึ้นช่วงท้ายตลาดบอลมัดก็ไม่มีเวลามากพอในการจะหาตัวแทน จะสามารถไปกล่อมเซเมนโยได้ไหมเพราะตามข้อมูลข่าว ยูไนเต็ด โค้ชเจ๋งรูเบนอโมริม อยากจะให้เขามาเล่นตำแหน่งวิงแบ็กนะ คือลักษณะการเล่นเนี่ยถือว่าตรงสเปคนะครับ เป็นนักเตะที่ยืนชิดริมเส้นมีพละกำลังสามารถเอาฟุตบอลขึ้นหน้าได้ดีแข็งแรงมากพอเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายโอ้โห สร้างความระทมกระบาลแล้วก็คุกคามแนวรับฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีแล้วก็ขยันด้วยนะครับจังหวะแย่งฟุตบอลไล่เพรสซิ่งดีมากๆแต่ทีนี้เนี่ย คือเจ้าตัว เป็นปีกไง <laughs> ไอ้คันจะให้มันเล่นวิงแบ็กแบบเนี้ยเขาจะโอเคไหม นะครับ แล้วก็เซเมนโยอย่างที่เราคุยกันไปบ่อยๆว่าเขาสามารถเล่น double ten ซ้ายได้ ในกรณีที่แมนยูเซ็นเซเมนโยได้อะผมคิดว่าโอกาสสูงมากที่เซิร์กซีจะย้าย เพราะ พอเซิร์กซีย้ายใช่ไหมครับตำแหน่งขุมกำลังเชิงลึกกองหน้าเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งที่ แต่เราเอาคุนย่าเนี่ยไปเล่น false nine ได้ไงซึ่งอาโมริมก็มักที่จะใช้คุนย่าเป็น false nine อยู่แล้วในช่วงที่เชสโก้ไม่ได้ลงสนามนะครับ แล้วก็เจมส์ดักเกอร์นะครับให้ข้อมูลว่า รูเบนอโมริมนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่น 3-4-2-1 ในเกมที่พบกับบอลมัดนะครับไปเป็น 4-3-3 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 4-4-2 ที่ก็ยืดหยุ่นในบางช่วงเวลาและคาดว่าจะมีการใช้แผนการเล่นกองหลัง 4 คนนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะ แผง back four นะครับ ดักเกอร์คาดว่าอาโมริมจะเตรียมใช้นะเนื่องจากเขาต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เสียนักเตะคนสำคัญไปก็คือแก๊งที่ไปเล่นแอฟคอน3คนแล้วก็รวมถึงอาการบาดเจ็บของเดลิกและรวมถึงแม็กควายด้วยที่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะ จะกลับมาทันเกมเจอวิลล่าไหมหรือว่า ต้องรอเกมเจอนิวคาสเซิลหรือไปรอช่วงท้ายปีเลยนะครับ ที่เจอกับวูฟแฮมตันโอ้โหนี่ก็เสียหายมากนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าแผง back four นะครับ ในการทำทีมของรูเบนอโมริมเนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งในช่วงนี้เราก็ได้เห็นไปแล้ว รั่วมากเลยเกมรับเนี่ย <laughs> มันก็ต้องไป หาวิธีแก้เนาะผมก็ รอดูอยู่ว่าแกจะแก้ยังไงนะ ในจังหวะแบบโดนทะลวงฝ่ามาตรงกลางกลางโบอะไรแบบเนี้ยบางทีมันเบรกหรือ มันผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาไม่ได้อะ มาก็ รอลุ้นกันครับเกมเจอวิลล่าเนี่ย ผมว่า สนุกแน่นอนและยิ่งไม่มีกาเซมิโร่ด้วยอาโมริมจะจัดทัพยังไงครับเนี่ย ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิงรถยนต์คุณภาพซูซูกิเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจบ